ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาสรุปเลขลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ สิบแปด อาจารย์ดังนะครับ ครับมือวันพุธเนาะพี่น้องเนาะวันพุธที่ สิบสอง พฤศจิกายน หกแปด ลาวพัฒนาออก เจ็ดสามหนึ่ง หกห้าหนึ่ง ครับเลขล่างก็ออกหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมาที่พ่อแต้มสรุปให้หลุดเบิดเลยพี่น้อง ครับออกหนึ่งห้า ห้าหนึ่งหนึ่งหกเนาะพี่น้องเนาะ เด่นสองสามสี่บ่มาจักกระตัว ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาสรุปต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มเริ่มจากเซียนอุดรนะพี่น้องเด้อพ่อเซียนอุดร บนล่างวิ่งโลดห้ากับแปดเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อเซียนอุดรเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหยวนพี่น้อง เซียนหยวนบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับสี่ ครับเจ็ดกับสี่ สี่ เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อช่างคมพี่น้อง พ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดเน้นที่แปดพี่น้อง เจ็ดกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับคอยเข่าคอยปังงวดนี้นะครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนขาดปัดพี่น้อง เซียนขาดปัดบนล่างวิ่งลูดห้ากับหนึ่ง ห้ากับหนึ่งนะครับ หนึ่ง ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนขาดปัดเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปูสามแปดพี่น้องมาใหม่ได้พี่น้องเด้อปูสามแปด บนล่างวิ่งลูดหนึ่งกับสองพี่น้อง หนึ่งกับสอง ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปูสามแปดนะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดแรกขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ไปต่อครับผม ไปต่อที่คนเฝ้าไร่พี่น้องอันนี้ก็งวดแรกมาใหม่พี่น้อง บนล่างวิ่งลูดห้ากับแปดนะครับ ห้ากับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อคนเฝ้าไร่เนาะพี่น้องเนาะคอยเข่าคอยปัง นะครับ แคปหน้าจอครับผม ไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อดอนระยองพี่น้อง พ่อดอนระยองบนล่างวิ่งลูดศูนย์กับแปดนะครับ ศูนย์กับแปด ศูนย์ แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อพ่อดอนระยองเนาะครับเนาะขอให้เขาขอให้ปังนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนผาสุกพี่น้อง เซียนผาสุกบนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด เจ็ด แปดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนผาสุกเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่ศูนย์เจ็ดพี่น้อง ปู่ศูนย์เจ็ดบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สองพี่น้อง สองกับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะ สองห้าสองหกสองเจ็ดตัวเน้นพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราชพี่น้อง ปู่โคราชบนล่างวิ่งโลดเก้ากับสามเน้นที่สามพี่น้อง เก้ากับสาม สาม เก้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ เก้าสามแปดสามเจ็ดสามตัวเน้นเนาะพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อหวันพี่น้อง พ่อหวันบนล่างวิ่งลูดสี่กับห้าเน้นที่สี่ นะครับสี่กับห้าเน้นที่สี่ สี่ ห้านะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อหวันเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่คำชนพี่น้อง ปู่คำชนนี่ก็โดนแล้วเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้พี่น้อง บนล่างวิ่งลูดสี่กับหกนะครับ สี่กับหก สี่ หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่คำชนเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนชัยวานพี่น้อง เซียนชัยวานบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนชัยวานเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่น้อยพี่น้อง แม่น้อยบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกนะครับ ห้ากับหก ห้า หกนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่น้อยเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม พ่อแต้มไปเร็วจังน้อยได้พี่น้องมันหลายอาจารย์แต่ว่าก็สิ นั่นนะครับเนาะ ครับปู่ศรีสะเกษงวดที่ผ่านมาเข่าเด้อพี่น้องเด้อแตกสามตัวหกห้าหนึ่งพร้อมนะครับ บนล่างวิ่งลูดเจ็ดกับแปดได้พี่น้องเด้อหมึกออกเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปด ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่ศรีสะเกษเนาะครับเนาะคอยแตกสามตัวอีกพี่น้อง ครับแคปหน้าจอระบบพี่น้อง ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่แม่ยายนงแม่ยายนงงวดที่ผ่านมากันหนึ่งห้าได้พี่น้องเด้อเลขออกห้าหนึ่งเข้าตัวกลับ บนล่างวิ่งลูดห้ากับสามเน้นที่ห้าพี่น้อง ห้ากับสาม ครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อแม่ยายนงเนาะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคายพี่น้อง เซียนหนองคายบนล่างวิ่งลูดหกกับเจ็ดพี่น้อง หกกับเจ็ด หก เจ็ดนะครับ ครับแคปหน้าจอครับผม ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะขอให้เข้าขอให้ปังงวดนี้นะครับ ไปต่อครับผม สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องเนาะคือของพ่อแต้มนะครับ นะครับบนล่างวิ่งลูดห้ากับหกนะพี่น้อง ห้ากับหก ห้า หกนะครับ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ เอาพ่อแต้มพาไปนับคะแนนนำกันพี่น้อง คะแนน ศูนย์หนึ่งคะแนนนะพี่น้อง หนึ่งสองคะแนน สองสองคะแนน สามสามคะแนน สี่สามคะแนน ห้าเจ็ดคะแนน หกห้าคะแนน เจ็ด หกคะแนนแปดหกคะแนนพี่น้อง เอาเด่นที่ห้าได้พี่น้องเด้อแต่ว่ากัดสูสีกันคะแนน เด่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ เด่นห้ารองนะพี่น้องเด้อ เอาเจ็ดกับแปดพี่น้อง หก ห้าคะแนนได้พี่น้องเด้อสูสีกันระหว่างห้าหกเจ็ดแปดนี่พี่น้อง เอาฉะนั้นแล้วเด่นห้ารองเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับตามนี้นะพี่น้องเนาะ ครับผิดพลาดประการใดพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยได้พี่น้องเด้อ สายวิ่งสายลูดเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้อง ครับตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะหกกับห้าคะแนนนะพี่น้องเด้อ เอาเอาสามตัวนี้พี่น้องเด่นห้ารองเจ็ดกับแปดเนาะพี่น้องเนาะ เอาคอยเข้าคอยให้ปังพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี สายวิ่งสายลูดจะได้สุกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาจะลืมได้พี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี่ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพอกับพ่อแต้มอีกหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม